สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย โดยนายอนันต์ นินมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากร จัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล สภทโบว์ลิ่งคัพ ชิงถ้วยเกียรติยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Blue O Rhythm and Bowl เมกะบางนา โดยได้รับเกียรติจากนายยุทธนา หยิมการุณ ประธานชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากร อดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ นายกสมาคมชาวเพชรบุรี เป็นประธานเปิดการแข่งขัน ในโอกาสนี้ นายอนันต์ นินมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย กล่าวถึงการจัดงานว่าเป็นการแข่งขันโบว์ลิ่ง ประเภททีม ชิงถ้วยรางวัลและของรางวัลต่างๆ โดยทีมที่เข้าแข่งขันประกอบด้วย สมาชิกสมาคม สมาชิกชมรม และบุคคลที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมาก ส่วนรายได้จะนำไปเป็นสวัสดิการแก่สมาชิก และนำไปใช้สนับสนุนกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อสังคมในโอกาสต่างๆ พร้อมจัดให้มีการมอบเป็นทุนการศึกษาแก่บุตรธิดาที่เป็นสมาชิกของสมาคมด้วย การแข่งขันสภทโบว์ลิ่งคัพนี้ มีผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันมากมาย อาทิ ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายยุทธนาหยิมการุณ ประธานชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากร นายอนันต์ นินมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย
ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมด้วยดีเสมอมานะครับรายได้จากการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็จะเป็นทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดาสมาชิก สวัสดิการแก่สมาชิก และก็ หน่วยงานที่องค์กรต่างๆที่ได้รับการ ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนต่างๆ สมาคมก็มีกิจกรรมร่วมตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณอย่างสูงครับ
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ หน่วยงานต่างๆ หรือทางภาคเอกชนที่ให้การ สนับสนุนทีมโบว์ลิ่งมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วเราก็หวังว่าในอนาคตต่อๆไปก็คงได้รับการสนับสนุนเป็นเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเงินรายได้เหล่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาช่วยงาน สังคมนะครับ แล้วก็เพื่อประชาชนจริงๆครับ